คุณยายบัวลีถูกทั้งปี
ถูกทั้งปี
ตามให้ FC ถูกหวยทั้งปีเอาคล้องจองกันค่ะท่านผู้ชมเอ้ยคล้องจองกันค่ะสองงวดสามงวดติด
อุ้ย
ถูก อ่ะ
สามงวดติดสามงวดซ้อนโอ้
สามงวดติดอันนี้ค่ะคุณยายค่ะ
ยายบุรียายบุรีบอกว่าสะ
ยายบัวลีคนดัง
คนดังคนดัง
คนดังคนดัง
ร้านแตก
ร้านแตกอีกแล้วร้านแตก
ร้านแตกร้านแตกโอ
ร้านแตก
ในช่องประโย้
ย
ยายบัวลีคนดังร้านแตกครับ
ค่ะ
FC FC ให้มาแก้บนนะ
ค่ะ
FC รอเนืองแน่นเลยนะ
อืม FC รอเนืองแน่นเลยครับ
รอนางแน่น
สาธุสาธุยายสื่อพวงมาไล่มาบักยางหลายเลยมื้อนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
แม่บุรีซื้อพวงมาลัยมาเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
มาแก้บนนะครับแม่
ครับ
FC รอติดตาม
สา
ค่ะ
นี่นะครับ ถือว่าลาวเข้ามา
เข้ามาสองสามงวดติดแล้วค่ะประโยมาถ่ายตลอด
สามงวดติดโอ
สามงวด้ติด
นะครับ มาขอที่นี่
อาทิตย์ที่ผ่านมาคือเข้าทุกวันนะครับ
เข้าทุกวัน
โอ
ทุกวัน
อาทิตย์
้
เลยประโยมาถ่ายทุกวัน
ที่แล้ว เบิ่งนี่สารกับสีใหม่
สีก็มาทาใหม่
สีสียาบรีกับท่าให้ใหม่เบิดนี่
โอ้ ยายบุรีมาทาสีให้ไปบ่
มาทาสีที่ศาลให้
เออ
โอ
จ้ะ
้
สุดยอด
ครับ เอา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 เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิมาขอจังไดเองมาติดตามเพิ่นครับ
เลขแม่นของเพิ่นคือเลขเซียมซี่เด้อ
อื
เลขเซียมซี่เขย่าเท่าไดสามโต้เท่านั้น
ม เด็ก เขย่าตอนไหนเข้า
เออ
เขย่าสามครั้งก็ได้สามตัว
ท่านได้ถูก
เขย่าสามครั้งก็ได้สามตัวใส่
แต่ว่าเราจะจับถูกหรือไม่ถูกอยู่ที่เรานะครับ
ยายบุรีเขารักเซียมซี่ไปเสียงหรอบ่เธอนี่
เดี๋ยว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 
น้อย
บอก
เพิ่นก่อนครับ
บอกกล่าวกัน
ไปใส่นั่น โอ้ไปบอกกล่าวเอาเด้
อาคุณยายบัวลีมารอบอกกล่าวก่อนนะครับ
อ ยายบัวลีมาแล้วครับผม
มารอบอกกล่าวนะครับ
สาธุสาธุกราบ
อ้าว อ่า มาติดตามนะครับมาติดตามแม่บุรีกันนะครับ
กราบ
งวดนี้นะครับ ก็ถือว่า ได้ที่นี่มา
สาธุสาธุสาธุ
บ่อยแล้วนะครับเดี๋ยวแม่บุรีจะมาจับเขย่าเซียมซีโอ้ผู้ใดก็ติดตามจังไหนน้อยเฮ็ดน้ำเพิ่นจังไหนเนาะนี่ครับ
เขย่าเซียมซี ใครขโมยเซียมซียายบัวลีหาย
เอาเพิ่นไปเฮ็ดหยังไปเอา
ใครขโมยเซียมซียายบัวลีไปครับ
เข้าทั้งอาทิตย์นะอาทิตย์นี้เข้าทั้งอาทิตย์เลย
ใครขโมยเซียมซียายบัวลีไป เอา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 เซียมซี
ค่ะ กระเป๋า
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งมีกี่สามรอบ อาทิตย์นี้เข้าทั้งอาทิตย์เลย
เอา กระเป๋า
โอ้เพิ่นมา
กระเป๋ายัง
เป๋าตัง
กระเป๋าตังค์ยายบัวลีตกอยู่ใส่เอาหากันครับผม
หากระเป๋าตังค์ผู้ใด
หาหาหา
เอาซอยกันหาซอยกันหา
เอาซอยกันหาซอยกันหา เอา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 เพิ่นลืมกระเป๋าตังค์ไว้ใส่เนาะเสือไว้ใส่ดิเอาเอาเอาถ่าก่อนนะครับถ่าก่อน ไปโยนี่ไปโยมามาถ่ายแม่บุรีประจำเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะปโยมาถ่ายประจำค่ะ
อืมมาถ่ายที่หลักกิโลใช่ไหม
ค่ะ มาถ่ายที่หลักกิโล
ก็ มาตามเพื่อนบ้าน
มาตามเพื่อนบ้านให้ทุกที่มีเพื่อนบ้านจันทร์พุธศุกร์ค่ะประโยจะมาทุกจันทร์พุธศุกร์
ก็นัดแม่บุรี
ค่ะ นัดแม่
ที่นี่
ที่นี่ค่ะ
เป็นประจำ
เป็นประจำ
ตามแกเป็นยังไง
เข้าตลอดค่ะ คุณยายบริเข้าตลอด
เข้าตลอดเลย
อาทิตย์นี้เข้าเข้าทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
อาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่ผ่านมา
จันทร์พุธศุกร์ค่ะ อาทิตย์โน้น
อาทิตย์นี้
ก็คือเข้าตลอดตั้งแต่ตั้ง
อาทิตย์นี้เข้าจันทร์กับพุธแล้ว
จันทร์พุธแล้วค่ะ
เหลือพรุ่งนี้
เหลือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์ อันนี้มาตามวันศุกร์เนาะ
เข้า อันนี้มาตามของวันศุกร์ค่ะ
อื ม ก็ถือว่าแกมาขอที่นี่บ่อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้โชคที่นี่เป็นประจำเลย
ได้โชคประจำเลยค่ะ
ใครที่เคยติดตามก็ได้โชคกับแก
ค่ะ
ตอนนี้ยายบุลี่หา
ตอนนี้
เห็นบ่ต้าในเบาะรถน่ะ
แกหากระเป๋าตังค์ไม่เจอแล้วแกจะมีอารมณ์จับเซียมซีให้ไหมวันนี้
อ่า
ขับไปเบิ้ง
อ่าอ่า
ค่ะ
ยัง
นี่ยัดใส่นี่
ยายอ๋อยายยัดใส่
งานแต่โคกติด
เป็นกระเป๋าตั้งบ่ยาย
เออกระเป๋ายาวๆกระเป๋า
ใหญ่ส่ำใด
เป็นกระเป๋าเหย้า
ธนาคารกระเป๋ายาว
เป็นกระเป๋าธนาคาร
เอ้าเหย้าจังไดบ่รู้ว่าตนยามใดเนาะ
เอามาเป็นผ้า
เป็นผ้าอ๋อ
โอ้เงินหลาย
เป็นผ้า ยายยายไปซื้อ ไปซื้อของบ่หรือจังได
ซื้อของ
ตัวนั้นไม่ได้เอาออกซื้อของเลยกระเป๋าซื้อของนี่ตัวนี้
อ๋อบ่ได้เอาออก
บ่ได้เอาออกล่วง
แต่ว่าลืม คิดว่าลืมอยู่บ้านบ่แม่
ขอให้
มันลืมก็ดีสิ
ขอให้ยายลืม
เออย่านแต่มันเสียบมา
ขอให้ยืมอยู่บ้านเนาะ
ขอให้ลืม ขอให้ลืม
ขอให้ลืมเนาะแม่เนาะขอให้ลืมอยู่บ้านนะ
ขอให้ลืมอยู่บ้าน
กันแม่นกันแม่นหายกับเมด
บ้าน หมดเลย
เงิน
หลายปัน
บัตร
บะเงินเท่าไหร่บัตร
ใดบัดนี้
ประชาชน
เงินสามหมื่นแปดแต่
ประชาชน
เงิน
บัตรพวกบัตรบ่ได้เอาใส่นั่น
โอ้
โอ
เงินสามห้มื่นแปดแต่เงินอย่างเดียวเลยบ่
เออ
บ่บัตรประชาชนนี่ยังบ่มีบ่
บ่
ฮ้วย
อะตอนนี้นะครับ
ก็ตามยากอยู่ได้แบบนี้
เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับ
ตาม
เป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลี
ขอให้ยายลืมอยู่บ้านเด้อมื้อนี้เอ้า
กำลังใจขอให้แม่ลืมไว้ที่บ้าน
ไปบอกยายนั่นบอกว่าขอให้ลืมอยู่บ้านเด้อเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้
ว่า
อืมอืม
เอ้า
บ่ได้โทษโทษตามโทษตามแม่ล่างนี่แม่ฮอดใจว่ะฮอดใจ
อืมซ้ำเพิ่นไปบ่ไกลบ่
ตามไปบ่ไกลให้หลบมาให้พาขี่รถใหญ่ไปบ้านนะ
อ๋อ
อืม
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาใหญ่แล้วครับ เงินอยู่ในนั้นสามหมื่นกว่านะครับ นี่ขอให้เจอเด้อขอให้อยู่บ้านเด้อให้แม่ลืมมาม่าเด้อ
โทรเบิ่งโทรเบิ่ง
นี่เอามามามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
อ้าย
ตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้ใครเข้ามาติดตามไลฟ์สดนะ
เป็น เป็นกำลังใจให้ยายบัวลีนะครับ
มาเป็นกำลังใจให้กับแม่บัวลีนะครับ
เนาะขอให้ลืมกระเป๋าไว้ที่บ้านเนาะ
อืม
อ่า
อย่าได้ อย่าได้หาย
สาธุเด้อตาจันตาเซยายมีเด้อขอให้ยายบัวลีลืมกระเป๋าไว้อยู่บ้าน
จ้ะ
อย่าให้ตกในทาง
เออจ้าเดี๋ยวเว้ากับแม่เด้อกับยายบัวลี
ยายบัวลี
กระเป๋าตังค์แม่หล่นหายแต่ว่าลืมอยู่บ้านแต่ว่าหายน้ำถนนบ่หูเลยฮอดฮอดไสนี่ฮอดไสว้ายว่าสิให้พาไปตามเมืองว่าหลงอยู่บ้านบ่
ไปตาขับไปเลย
เงินอยุ่นบ่บ่บ่ได้ไว้บ่องไหนไม่ไว้กับโตแหละเหน็บเอวเหน็บเอว
แล้วได้จอด
เหน็บเอว เงิน มันบ่แม่นโตะกอกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าผ้าเงาๆเป็นคืบหนึ่งแมวเหน็บเอวเหน็บเอวเงินอยู่นั่นสามหมื่นกว่าพุ่นใดน่ะเมดเลยที่นั่นเงินเงินถือเลขแม่เมดเลยแหละ
เงินถึกเลข
อืมเหมือนถือเลขแล้วพร้อม
เงินถึกเลขหมดอยู่ในนั้นหมด
เหมือนถือแล้ว
ถือเลขหาร้อยได้
คนน่ะ
เออ
ถือเลข
เลข
ถึกเลข
หาร้อย
ใหญ่ถือเลขใหญ่นั่นหาร้อยได้
โอ้
ถือเลขไงหาร้อย
ถึกเลขใหญ่ห้าร้อย
ถือเหล้าก็ถือ
เงินอยู่ในนั้นหมด
แล้วอีกบัดเนี่ย
เงินอยู่นั่นหมด
บ่มีเงินลงทุนเดะนี่ตอนนี้นะครับ
เงินลงทุนบ่มี
อ้าว
เอ้า
เป็นกำลังใจ
เป็น
เป็นกำลัง
ให้คุณยาย
กำลังใจให้แม่บัวลี
ใจให้เอายาย ไปเขย่าเซียมซี่เบิ่งบัดหามันถืออีกบัดเทื่อนี่
ขอ ขอให้
เอาเอาถุงไปจุด
ขอให้มา
อ่าโทรไปจุด
ขอให้ตาไปแล้วก็เจอที่บ้านเนาะ
เนาะ
เอาโทรศัพท์ก็เป็นยัดเข้ากระเป๋าโทรศัพท์คุณ
ตากำลังขี่รถมอไซค์ไปหาที่บ้าน
หลงไปเบิดละบัดเทื่อนี่
เอาไว้นี่แหละ
เออไปจุดยุนเลยยายอันนั้นไปจุดเลย
ไปบอก
โทรศัพท์
ยาย
ไทยน่ะ
เอาเงินเสียไปเป็น
นี่ตั้งหากตั้งหาก
หมื่นแล้วบ่หลงได้จังใดก็นี่บ่มีจิตกระใจเด้
บ่มีกระจิตกระใจล่ะเฮ็ดจั่งสิเขย่า
ผมก็บ่มีกระจิตกระใจเป็น
ตั้งสามหมื่นกว่า
เฮ็ดจะได้สิเขย่าเซียมซี่
ผมน่ะ
นั่นแหละ
ได้
เป็นผมผมก็บ่มีกระจิตกระใจเด้เป็นผมน่ะ
ก็นั่งบอกกล่าวตายาย
อยู่บ่ได้แล้ว
สามหมื่นแปด
อืม
บอกบอกตายายขอให้เจอ
38,000เพิ่นได้
เอามาจิกอะไร
ได้
เออจิกแบบนี้
สาธุขอให้เจอนี่เป็นกำลังใจกันหลายนะครับ ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจแม่บัวลีนะครับตอนนี้
เปิดหัวใจขึ้นมาแล้วเนี่ย
แม่บัวลีว่ามาขอ
อีหยังอ่ะห่ออีหยังน่ะ
เลขลาวให้
นี่กระเป๋านี่แหละเอาออกใส่
อ๋อกระเป๋านี่เอาออกใส่
กระเป๋าน้อยเอาออกใช้
นี่เอาออกใส่
เขาน้อย
จากกระเป๋าใหญ่ แต่กระเป๋าใหญ่นี่ไม่รู้ว่าตกจังไหน
อืมตกหมองใด
เออผมผมก็
จังไดก็ปล่อยหลงอยู่บ้านเนาะ
ถ้าผู้ใดถ้าตกผู้ใดเก็บได้ก็
เนาะ
เอายาย
คิดฮอดยายเนี่ยเด้อ
เก็บได้มันบ่มันบ่มีบัตรประชาชนอยู่น่ะ
ไป
บ่มีเลย
ยาย ไปบอก ตาจันตาเซ่ไป
ไป
โอ
อืมให้เพิ่น
้ยเนาะ
ให้เพิ่น
เพิ่นเพิ่นก็
เนาะ
ให้เพิ่นบอกว่าให้ลงอยู่บ้านเด้อจะได้ขึ้น
นี่
ลงไปหาเห็นคือเก่า
อืม ให้ลงไปหาให้เห็น
เออนั่น
ให้ลบไปหาให้เห็นตาตอนนี้ตากำลังไปหาอยู่ที่
นะ
เอาเอาเอา
บ้าน
เออ
ให้ตาไปเจอเด้อให้ตาเจอเด้อยายเด้อ
บ่ต้อง ยก ยายบ่ต้อง ยกอันไปจุดเลยนั่น
ยายเพิ่นเพิ่นก็ทุกข์เด้อคอยก็
จุดบอก
อืม
ทุกข์เด้อคอยเนี่ย
อืม
ผมก็ทุกข์เหมือนกัน และผมจะเป็นผม
กดกระทุกคือกันแมน
แค่เงินพันหนึ่งผมก็ทุกข์แห้งอยู่แล้ว
แล้ว
อันนี้ตั้งสามหมื่น
สาธุเอา
สามหมื่น
ยาย
ตอนนี้ยายคน
ขอให้อยู่ทุกอยู่บ้านเด้อ
อืม
ตกอยู่บ้านค่ะ
ให้ให้พก
ไป
เป็นกำลังใจนะขอ
ให้พ่อ
เป็นกำลังใจให้ยายโบลี่นะครับมื้อนี้
ให้เจอเด้อคุณยายเด้อนี่ ขอให้คุณยายเจอเด้อเงินในมือนี่เด้อ
เจ็บซี่เอากระดาษมาพร้อมเด้อประเทศนี้
เอาใครมาก็แชร์ให้กำลังใจคุณยายแน่เผื่อว่าผู้ใดไปเก็บกระเป๋าเพิ่นใดนะครับ ก็ขอให้เอามาคืนยายแน่เพราะว่าในกระเป๋าของคุณยายเนี่ย
เด้อเงินคือเก่าสามโต้สองโต้ยาย
เป็นเป็นกระเป๋าผ้าอันยาวๆนะกระเป๋า
นี่แหละผ้าแบบนี้แหละ
กระเป๋า
ผ่าแบบ
ผ้า
ผ้าเลย
นี้เลยเป็นกระเป๋าผ้า
นุ่มๆแบบนี้
เป็นกระเป๋าผ้าอันยาวๆนะครับ แต่ในในนั้นไม่มีบัตรประชาชนเนาะยาย
ไม่มีมีแต่ตังค์ล้วนๆ
มีแต่เงินอย่างเดียว
มีแต่เงินอย่างเดียว
มีแต่เงินสามหมื่นแปด
มีแต่เงินอย่างเดียวอยู่ในกระเป๋านะ
สามหมื่นเท่าไรยาย
สามหมื่นแปด
สามหมื่น
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดอยู่ในนั้น
สามแปดศูนย์
ถ้า ถ้าผู้ใดผู้ใดเก็บได้ก็เอาไอ้ที่ที่เกินไปขอให้ได้สามหมื่นแปดคืนพอ
เออปล่อยได้สามหมื่นแปดมาคืนยาย
ไอ้เสาสามร้อยอยู่นั่นก็เอาไปเลยบ่เป็นหยัง
เออ
เดี๋ยวยายสิยกให้อีก
เออ ว่าแต่เอา
ถ้าผู้ใดเก็บได้ ยายบอกว่าเดี๋ยวจะให้รางวัลด้วย
ครับ
จ้ะ
นะรางวัลน้ำใจสำหรับคนที่เก็บได้
เงินยายเด้อผู้ได้เก็บได้นะครับเงินสามหมื่นแปด
แต่ขอให้ แต่จันยาย
ตก
มีนี่ช่วยให้ยายนะ ให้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 ลืมอยู่วัดที่ที่บ้านเนาะยายเนาะ
จ้า
ให้เพิ่นลืม อย่าได้หายอย่าได้เสียเด้อเงินเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
ก็สิหาได้เนาะ
กว่าจะหาได้ เงินถูกหวยนำเด้อถูกหวยตั้งห้าร้อยว่ะ
ยายเอฟซีก็มาแล้วเด้อบัดเทอนี้
เอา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 ใครเข้ามาแล้วก็แชร์ให้กำลังใจคุณยายนิดนึงนะครับ ช่วยกันแชร์ให้กำลังใจยายนะครับ ขอให้อ่าแม่บัวลีลืมกระเป๋าตังค์นะครับ ไว้ที่บ้านเนาะนะครับ ก็อย่าไปตกอย่าไปหายนะครับ
ภาวนาภาวนาขอให้ลืมอยู่บ้านเนาะ
เอออย่าไปตกอย่าไปหายตั้งใดเด้อนี่เพิ่นกำลังขอนะครับกำลังขอตอนนี้
ตอนนี้คุณตา ตอนนี้คุณตาก็ ขับมอเตอร์ไซค์ไปดูที่บ้านเนาะ
นะสาธุ สาธุ
ตาเด้อตาจันอย่ามีเด้อเอา
ขอให้ได้คืนเด้อ
เป็นกำลังใจให้ยายแน่เป็นกำลังใจให้แม่บัวลีแน่เด้อนะครับ ให้แม่บัวลีหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณแม่บัวลีกำลังจุดอะธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะบอกกล่าว ให้เพิ่นอย่าได้เสียเด้ให้เพิ่นอยู่
ว่าจะมาขอโชคให้ FC เนาะสุรินทร์ก็ทำกระเป๋าหล่นหาย
อุตส่าห์จะมาให้โชคกับ
เนาะ
FC ตอนนี้เคราะห์ถึงท่าน
อืม นั่นแหละ
นะ อย่าให้ท่านมีความทุกข์เด้อยายเด้อ
เป็นกำลังใจเป็นกำลัง
เป็นกำลังใจให้ยาย
ตาเด้อ
ว่าจะมาขอโชคให้ FC นู่นคุณตามาแล้วคุณตามาแล้ว
FC เพิ่นรอตั้งหลายคน
ตามาแล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้วขอให้เจอเด้อตาเป็นจังไดเนาะ
ตามาแล้วครับ
ให้ยายยิ้มนักจักหน่อยแน่
ตามาแล้วคุณตาแว่นมาแล้วเอาขอให้ได้กระเป๋ามาเด้
ตามมาแล้วขี่มอไซค์มาแล้วตามมาแล้ว
อ
ขอให้เจอกระเป๋าเด้อตาเจอบ่เนาะ
ขอให้เจอกระเป๋าเด้ อ ไม่เจอ
ทำไมจะใส่หัวอย่างนั้นเหรอ
ตาสายหัวครับ
ตาก็ เจอตาซ้ายหัวบัดนี้
ตาสายหัวบอกว่าบ่เจอ
ไปถึงบ้านเมื่อเมื่อกี้ยะตา
ยังไป
ยายเกนี่แล้ว
ไปเบิ่งเครื่องข้าง เอา
รู้จังได
อธิษฐานนี่แหละกับตาจันตาเซ่นี่แหละ
ขอ
กับยายมี่นี่แหละขอให้ยายหลงอยู่เฮือนเด้อ
สามหมื่นแปด ยายจะจุดธูปทิ้งไว้ให้เลยแล้วยายก็คงจะไปนะครับ
จ้า
คงจะต้องไปหาเลขก่อนเนาะยาย
จ้า
ไปหาตั้งก่อน อยู่บ่ได้แล้วครับ เพิ่นอยู่บ่ได้แล้วครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้ยายเนาะนะครับตอนนี้นะครับ
ใจบ่ดีแล้วเนาะขนาดเขาก็แค่ครั้งเดียวเขาก็ใจบ่ดีแล้ว
เงินตาไปแล้วบอกว่าหาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอนะครับตอนนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้คุณยายจากคุณยายอุตส่าห์จะมาขอโชคให้ FC เนาะแต่ว่ากระเป๋าตังค์คุณยายหล่นหาย มีตังค์ในกระเป๋าทั้งหมดสามหมื่นแปดจ้ะ
เอาตาเอ้ยตา เอามือนี่เอาสามหมื่นแปดสามแปดศูนย์สิมาบ่
สิมาอีหลีบ่เอายายอ๋ออธิษฐานเอาเด้อขอให้อยู่ขึ้น
คอยเจอ
ขอให้เจอโอไปปักอยู่พุ่นเอาไป
เจอขอให้เจอ
เอา
ปักอยู่
เพิ่นไปปักก่อนเพิ่นไปปัก
เอาให้เพิ่นไปปักไป
ทำใจดีๆนะครับทำใจดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลีนะครับ
เอายาย
ทุก ๆ คนนะครับ
บอกดังๆให้เพิ่นฟังนี่
เป็นกำลังใจให้ยายบัวลีด้วยนะครับ
สาธุสาธุ สาธุ อ่า
ตอนนี้คือ
สองงวดติดสองงวดซ้อน
เพิ่นแกอุตส่าห์มาหาตัวเลขให้กับ
อืม
FC แต่
นั่นแหละ
ยายบัวลีนะครับ
คือแกไม่รู้ไปพกตังมา ไม่รู้ว่าทำกระเป๋าตังหล่นหรือเปล่านะครับ
เป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะ
นะครับไม่รู้ว่าตังกระเป๋ายายหล่นหรือเปล่า
สาธุสาธุ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้ะ
ปักบันไดอีกยายคือยางสีเนิบเนิบๆเจ้าบัดหนึงนี่ใจลอยแหละที่นี่
อืม
ใจเพิ่นบ่บ่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ
ใจบ่ใครนิ่งแล้ว
นะคะ
เป็นห่วงกระเป๋าครับผมว่ากระเป๋าสิอยู่บ้านบ่บอกตาจันตาเซยายมีเด้อตาจันตาเซยายมีครับจริงอ่ะ
เป็น เอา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 
อ่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะให้คุณยายลืมกระเป๋าไว้ที่บ้านเด้อ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุจ้ะคุณยายก็จะจุดธูปทิ้งไว้ให้
บ่ฮู้เพิ่นไปเก็บไว้หม้องใด
ส
เราเนาะ
ขอให้
า
สาธุ
คืน ขอให้กลับ
ธุเอา
ขอให้คืน
ดูเลขทูบนะครับ
ขอให้กลับ
สาธุ
ขอให้คืน ขอให้ได้กลับเด้อ ขอให้ได้กลับคืนเด้อกระเป๋าน่ะ
อ่า
สาธุสาธุจ้ะ
โอ้นะครับ ไม่น่า
สาธุพระพุทธ
ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเนาะนะครับก็
พระธรรม
สาธุ
พระสงฆ์
ขอให้คุณยายได้กระเป๋าคืนมาเด้
อ้าวทำไมแม่ลากมา
ขอให้
อ
ไม่ใช่ติดกระเป๋าแม่บอลี่ไปด้วยหรือเปล่า
โอ้ยบ่บ่ฮู้นำ
อ๋อแกกลับมาดูนี่ละ
เดี๋ยวจะมาพาไปอ่ะ
กลับมา กลับมาดูให้แม่
เอาเขย่าเลยบัดเธอนี่
อ่ะคุณแม่ไปเสี่ยงอ่ะเขย่าเซียมซีแล้วจ้ะ
เออ เอาจึงโอ้
ถึงกระเป๋าจะหายก็ยังมีกำลังใจที่จะหา
หล่นเลย มีสามมาแล้วครับ
สาม
ขนาดกระเป๋าสตางค์หายยังมีกำลังใจ
สามบ่แม่นสามแปดศูนย์
ขอโชคให้ FC เด้อท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับคุณยายเนาะจ้ะ
อ๋อ
กระเป๋าตังค์ยายบัวลีหล่นหาย
คุณยายบัวลี
ห้า
ห้า
สามห้า
สามห้า
ไปเพื่อนบ้าน
ไปเพื่อนบ้าน
สามห้าเอาใบที่สามแปด
แปดสามห้าแปด
แปด
สามห้าแปด
สามห้าแปด
เอา
สามห้าแปด
จ้ะเขย่าเซียมซียายรอบนี้
แม่บุรีแค้นแล้ว
สามห้าแปด
คุณยายหน้าตาบ่สดชื่นเนาะจ้ะยายเป็นกังวลเนาะ
ยายเป็นกังวลนะครับ
เข้าทุกงวดเข้าทุกงวด
ตอนนี้แม่เป็นกังวลนะครับ แม่เป็นกังวลยังได้ก็ให้เลขก่อนลูกหลานวะ
จ้ะ
เจ็ด
เจ็ด
ได้แล้วบ่ตอน
เท้าไทยละเท้าเอาเท้ามาไทย
อะ
เจ็ด
เจ็ดยาย
บ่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 เคยจังซั่น
หมายเซมซีสามห้าแปดนะครับสามห้าแปดนะครับ
สามห้าแปดเอาไปทางหลังก่อนสนะ
สามห้าแปดจ้ะสามห้าแปดเดี๋ยว
เห็นแล้วก็พิมพ์พิมพ์เลยก็ได้นะ
เอาเจ็ดบ่เอาอีกบ่เจ็ดมาตัวเดียวบ่ยายให้เบิ้งให้เบิ้งน้ำแน่
เดี๋ยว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  ยายเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ยังยังยังเดี๋ยวไปหาฝามา
อย่าพาเอายาย อย่าพาเอาไป
มาให้
เดี๋ยวให้เบิ้งก่อน
จ้ะเบิ่งกัน
นี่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 สามห้าแปดสามห้าแปดเดี๋ยวก่อนเด้อยายให้
แม่บุร
สามีห้า
ทูบ
นะครับเขย่าเซียมซีได้สามห้าแปดนะครับ
แปดจ้ะ
เป็นกำลังใจให้แม่บุรีนะครับ
ค่ะสามห้าแปด
เป็นกำลังใจให้แม่บุรีนะครับ
จ้ะเป็นกำลังใจด้วย
สามห้าแปด
เมื่อกี้นะครับแม่บุรีนะครับ
อ่าสามห้าแปด
กระเป๋า ตั้งบรูไปเสียมไปใส่นะครับ
ค่ะ
สามห้าแปด
พิมพ์กันเข้ามาได้เลยเนาะนะครับสามห้าแปดครับ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะ
เขย่าครั้งแรกได้สามเขย่าที่สองได้ห้า
ถึกมาแล้ว ทั้งปีถูกทั้งปี
เขย่าที่สามได้แปดนะครับ
ค่ะ
สามห้าแปดนะครับอาสามห้าแปดนะครับ
อืม อ่าสามห้าแปดเอายายหูแล้วครับผม
หูแล้วหูแล้ว
อ่าใส่ขึ้นเออใส่ขึ้น
โอ้ยกระเป๋าตังค์หายไปไหนก็ยังมี
นี่กระจิตกระใจใคร
จิตกระใจมา
มี
เจ็ดมาแล้วครับ
เสียงดวงให้ FC อีก
เงินหายสามหมื่นแปดก็ยัง
เจ็ด
ค่ะทำเพื่อ FC
คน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 
ยังไม่หายยังไม่หาย
เจ็ด
เจ็ดสี่
สี
คืนอ่ยู่
เจ็ดสี่
อ่าเจ็ดสี
เจ็ดสี่
่
อืม
เลข
เดี๋ยวยาย
ปิงปอง
ผมขอจับหน่อยยายเอามันนี่ละเอา
เอออะ
เอาเออ
เจ็ดสี่เนาะเจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดอ่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสี่
อ่านี่
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
อะ
ยาย
เป็นกำลังใจให้
เจ็ดสี่เจ็ดสาลงอยู่บ้านเด้ออย่า
ยศบัตร
กระเป๋าคอย
ตกหายในทางเด้
หาเจอคอยยายหาเจอ
อ สาธุสาธุอ่ะ
ยายเพิ่น ยายเพิ่นสิกลับแล้วบ่มีกำลังใจแล้วครับ
สิกลับเลยบ่ผมมีกระจิตกระใจอยู่กระเป๋าตกหาย
ขอให้เจอระยายเด้อ
อ่ะ
ขอให้พบไม่พ่อ
อ๋อถามคนเราไปคนไปบอก
อ่ะตั้งไว้นี่ก่อนบัดเทอนี้อ่ะตั้งรอ
แม่ร่อง ไปบุพ่อกับแม่
รอเลขทูปครับ
ก็ไปเฮือนอยู่วางลูกโทั่วไปแม่กับผู้หลวงอุดม
เจ็ดสี่เจ็ดนะครับปิงปองได้เจ็ดสี่เจ็ด
ตาจันตาเจยายมีเอ้ยสาธุ
อ่า ขอให้
ไปเบิ่ง
ขอให้กระเป๋าตั้งอยู่คือเก่าเนาะขอให้ลืมไว้ตรงนั้นแหละ ตรงที่คน
ขอให้อยู่ในเฮือนเด้อ
ตาได้ถามตาไหมเมื่อกี้ตาไปได้เปิดประตูเข้าไปดูในบ้านไหม
ตาบ่ได้ถึงบ้าน
ยังมาถึงบ้าน อ๋อ เอาขอให้ลืมอยู่ในบ้านเนาะยาย ผมเป็นห่วงแทน
ปูปูวายูเพื่อนอะไรปูวายูเพื่อน
จ้า
บอกยายเปลี่ยนสิน
แม่ แม่ปูบอกว่า
จ้า
ยังอยู่
แมนอยู่ค่ะอยู่อยู่ถ้าเบิ่งไปเบิ่งอยู่ในบ้านก่อนเนาะค่ะ
อ๋อมา
อ่าสำหรับสายบุญเนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะร่วมสร้างเนาะ
อืม
อยากจะร่วมสร้างซอยกับแม่ล่างหรือว่าแม่บัวลีเนาะค่ะ
อ่า
ก็คือว่าเป็นที่หลังคาเนาะค่ะ
จ้า
ไก่โทรมาหาแม่บัวลีก็ได้ หรือว่าโทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะ
อืม
ตามเบอร์โทรเนาะค่ะศูนย์เก้าสอง
อืม อืม
สี่ศูนย์สี่สองสี่สามเจ็ดเด้อค่ะ FC คนละห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะ
จ้า
หรือว่าคนละเล็กละน้อยร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันจังสิแล้วเนาะหลังคาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ ค่ะไก่โทรมาหาแม่ล่างได้เลยค่ะ หรือว่าแม่บัวลีเด้อค่ะ
ครับครับ
ค่ะ มาซอยกันค่ะค่ะ
อะตอนนี้รอก่อนนะครับรอ
เอ๊ะ มันขึ้นแล้วบ่ทูบอะ
รอเลขธูปอะแม่บุรีไปดูสิมันใช่ไหม
มาเราบอกเลขถูกเพิ่น
อ้าวไปดูไปดูเลขธูปไปดู
อ๋อ
เลข
เลขธูป
แปดสองเจ็ด
ทูบขึ้นก็ได้
เออ
งามอีกเนาะ
เลขของแกมีอะไรบ้าง แกจะได้รีบไปนะครับ <laughs> ผมเป็นห่วงแกเด้อผมอยากให้แกไปก่อนๆไวๆเอาเลขธูปได้แล้วเนาะแม่บุรี
จะต่างหายขนาดไหนแต่ ยาย มีกระจิตกระใจมาขอโชคให้กับท่านผู้ชม
ยาย
FC เนาะ
เอาแม่บุรี
ยาย อะ
ไปล่ะ
นี่ บัญชีอยู่นี่
แมนลองเปลี่ยนสินมา
เอา
สินใหม่
ตาเอาแว่นตามาเบิ่ง
แมนเป็นผ้าถุงใหม่
ไปเปลี่ยนเอาเอาผ้าถุงนี่มาใส่
ยายบัวลี ยายบัวลี
จ้า
ได้และบ่เลขฮะ
แม่บุรีบอก
ได้ตัวใดเลขเซียมซี่ได้ตัวใดยายบัวลี
งงเลยบ่ได้เบิ่งเจ้าของแล้วแต่สิแนมเห็น
แล้วแต่สิแนมผู้ใดสิแนมจังใดก็แนมโลด
ผู้ใดถ่ายไว้ก็ถ่าย
บ่
ยังยังงงน้ำกระเป๋าเจ้าของอยู่
ยังงงในกระเป๋าตังค์อยู่
งงนำกระเป๋าตังค์เพิ่นนะครั้
โอ
บ
นี่นี่อ่านตามนี่แม่บัวลีเห็นบ่
อะ แม่เพิ่นบ่มีอารมณ์อ่านนะครับ
ฮะ
สิให้มาอ่านอ่านบ่ได้ล่ะเนาะมันโตสั่นเนาะเงินเจ้าของหายเนาะ
อา
หายเท่าไหร่แม่
ตอนนี้คุณยายกำลังสั่นอยู่ ตอนนี้กำลังสั่นอยู่เงินหาย
อ่านให้ยายก็ได้ยาย
เงินหายเท่าไหร่นี่มันสิเป็นตัวเลขบ่นี่
สองหมื่นแปดเอ้ยสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดไม่แม่นสามแปดแปดสามสละบ่นี่
38,000
สามหมื่นแปดนะคะ
สามหมื่นแปดเงินหาย
เงินหาย 38,000
อ่าเงินหายสามหมื่นแปด
มันมันไม่เห็น
ตอนนี้กำลัง
ไม่หายหรอก
ขอ
ตา
อยู่บ้านยาย
ให้ขอ
มหาอยู่
บ่หายดอกยาย
ให้ลืมไว้ที่บ้านไม่
คอยลืม
มัน
หายหรอก
คอยลืม
อยู่อยู่มันลืม
หายกะสา
เพราะว่า
สาธุ
คอยลืมคอยลืม
เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าถุงมาถ้าว่าเปลี่ยนผ้าถุงมันก็
ลืมลืมลืม
จ้ะ
มันเนี่ย
ตามนี้นะครับของแม่บุรีใครชอบ
เออขอให้ได้
ตามนี้เด้อ
ก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อ
เลข
ค่ะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เป็น
คุณแม่บัวลี
สามหมื่น
กำลังใจ
คุณยาย
แปด
ให้กับแม่บุรีขอให้
บัวลีถูกตั้งปีเนาะ
ค่ะ
เจอกระเป๋าตังค์นะครับที่ว่า
สาธุยาย
เต็มปี
เพิ่นลืมไว้นะครับ
สามห้าแปด
ค่ะ
สามหมื่นแปดขอให้เพิ่นลืมไว้ที่บ้าน
ปิงปอง สี่
ยายเพิ่นลืม
เด้อนะครับขอให้เพิ่นลืมไว้ที่บ้านเด้อ
เจ็ด สี่เจ็ด
ค่ะค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้ยายเนาะจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ยายเด้อนะครับ
ทูบ
ยังมีอีก
อ่า เออยัง
กันยาวเสียมซี่ไอ้ว้า
ยังมีอารมณ์
นั่นแหละ
วอยู่
เซียมซี่มีอารมณ์จุดถูก
เออ
เสียม
มีอารมณ์
นั่นแหละ
ซี่เออ
จับปิ้งป้องให้ลูกให้หลานอีกโอ้นะครับ
เออยังมาเฮ็ดให้ยังมา เออ ยังให้ลูกให้หลานขนาดเงิน
อ๋อคักเลยยายบัวลี่เนาะ
ขนาดกระเป๋า
ขอบคุณยายบัวลี่หลายครับเดี๋ยวผมไปจะพาไปดูเลข
ตั้งสามหมื่นแปด หายแล้วยังมีกระจิกกระใจเนาะ
เป็นผมเนี่ยแลนกลับก่อนแล้วผมบ่
อันแล้วเออ
นี่คือเลขปิงปองที่
เอาผู้ใดดอก
อืม
เพิ่นจับได้ครับ
เอาตอนนี้เนาะเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชม FC ที่ถามหาบัญชีของคุณยายเนาะ
เลขปิงปองนะครับก็คือเจ็ด สี่สามโอ้เจ็ดสี่เจ็ด
ที่ได้เลข
เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็
สปปลาวกับคุณยายมาตลอด วันนี้คุณยายก็เอาหมายเลขบัญชีมาให้แล้วเด้อจ้ะ
แปด
กสิกรไทยเนาะจ้ะสองศูนย์ห้า
สองเจ็ดแปดสองเจ็ด แล้วก็เลขเซียมซี่
สามเก้าสามเจ็ดหกสองเจ็ดจากคุณยายบัวลีเนาะจ้ะแล้วก็โทรหาคุณยายได้ตลอดเนาะจ้ะ
สาม ห้า แปดสามห้าแปด ห้าแปด
เบอร์โทร
เบอร์โทรของคุณยายศูนย์เก้าสี่หนึ่งแปดเก้าเก้าหกสามหนึ่งจ้ะสำหรับท่านผู้ชม FC
จ้า
โทรหาได้เนาะ
ที่ถามหา เบอร์โทรค่ะ
ถามข่าวถามข่าวก็ได้เนาะ
ถามโทรไปถามข่าวข่าวคุณยายก็ได้เด้อสำหรับ
ถ้าใครดูไลฟ์สดครั้งนี้เป็นห่วงคุณยายว่าคุณยายเจอฟังเลยก็โทรไปถามข่าว
เนาะ เออเป็นห่วงคุณยายค่ะ
กระเป๋าตังค์
คุณยายกับ เบอร์นี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
หายนะครับเนาะ
อืมแต่คงไม่คงลืมอยู่บ้านหรอกคุณยายเขาเปลี่ยน
ก็
ค่ะ
ผ้าถุงแล้วเข้ามาเขาติดแต่ก่อนเขาติด
อ่าเพื่อนสิ
ค่ะ
เขาอยู่ในผ้าถุงเนาะ
อยากได้ผ้าถุงบอยมีเจ็ดสองแปด
ค่ะ
แปดเจ็ดสองมีเลขน้ำหลักกิโลนะครับ
ขอให้ไปหลงไว้อยู่บ้านจริงๆต่อ
ค่ะขอให้ได้
เดี๋ยวนี้เอ้ยขอให้อยู่บ้านเด้อสิซื้อผ้าไหมมาให้
ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วเป็นห่วงคุณยายเวลาก็
ยายยาย
ค่ะ
ก็สามเก้าสามเก้าเนาะ
บนบนกับตาซีหลักกิโลไว้แล้วเนาะ
อืม
ว่าขอให้เจอเนาะยายเนาะ
ขอให้เจอ
ค่ะ
ยายจะ
ถ้าถ้าเจอคุณยายจะให้อะไรกับ
ผ้าถุงเหล้าโท
เหล้า
ค่าถุงเราโทร
เหล้าโทรลังหนึ่ง
ผักผักขมาผืนหนึ่งด้วยไว้สองผืน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกไปซอยน้ำเด้สองต้านะให้แต่ยายจังไหน
เป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะ
เลยเลย
ขนาดกระเป๋าสตางค์ยัง
เอา
สาม
หาไม่
ผัก
เอา
ผืน
เจอยัง
เสร็จอ่ะ
เนาะสามผืน
มีกำลังใจอ่ะ
ตาจันตาเซยายมีนะสามผืน
ค่ะค่ะ
ผักขมาสอง
อืม
ผ้าถุงหนึ่งเอาเหล้าโท
สาธุ
ค่ะอ้าว
ด้วย เราโทเก้าขวดเลยเอาให้เจอ
ค่ะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งอยู่คลิปนี้เนาะ
ตัวเลขยายบุรีนะคะ ตัวเลขยายบุรี
อ่า
คุณยายบัวลี
ค่ะ
เลขจำซีสามห้าแปดเลขปิงปองเจ็ดสี่เจ็ดเลขทูปแปดสองเจ็ดแล้วก็เบอร์โทรยายบัวลีเนาะถ้าใครดูไลฟ์สดแล้วก็
ค่ะ ค่ะเบอร์โทร
อะ
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เสร็จแล้วยัง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
ให้ยายจะไปหาเงินนะครับ อย่า
ค่ะ
ดึงยายไว้นานนะอะ
ค่ะอ่า
ให้ยายไปหาเงินนะครับสิได้เจอนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายบุรีด้วยนะครับขอบคุณกับคนที่เข้ามาติดตาม
เป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจเนาะ กำลังใจให้คุณยายเนาะ
ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ
ใครที่
วันนี้เนาะนะครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็เป็นกำลังใจให้คุณยายนะจ๊ะอันนี้ก็เป็น